ก็จะนำเสนอประเด็นที่ชัดเจนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบรายละเอียดกันแล้วครับ เช่นเดียวกันกับวันนี้เรื่องของวัคซีน
อา
หลายคนรออยู่นะครับสำหรับการป้องกันโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะครับว่าจะมีการจัดสรรกลุ่มใดกันก่อนนะครับและบางคนกังวลใจครับว่าจะฉีดหรือไม่นะครับเพราะว่าเป็นความห่วงเรื่องของความปลอดภัยและก็ผลข้างเคียงไปฟังกันให้ชัดๆกับสุพัฒน์ชัดทุกข่าวครับ
ชัดทุกข่าว รู้ลึกทันเหตุการณ์ ชัดทุกความจริง กับสุพัฒน์ชัดทุกข่าว สวัสดีครับมาติดตามสุพัฒน์ชัดทุกข่าวนะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า กว่าหนึ่งปีแล้วนะครับที่คนไทยต้องเผชิญหน้ากับเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เรารู้จักคุ้นเคยกับการปฏิบัติตัวตามวิถีใหม่หรือว่าที่เรียกกันว่า New Normal นะครับโดยความหวังหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาก็คือเรื่องของวัคซีนที่หลายคนเชื่อว่าจะช่วยยับยั้งหรือว่าป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ครับ การฉีดวัคซีนป้องกันโควิดในระยะแรกทางกระทรวงสาธารณสุขแบ่งให้เป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือบุคลากรทางการแพทย์ กลุ่มที่สองคือคนที่มีโรคประจำตัวที่เป็นกลุ่มเสี่ยง อย่างเช่นโรคเบาหวาน ความดัน โรคระบบทางเดินหายใจ ภูมิต้านทานไม่ดี เช่นเป็นมะเร็งในระยะที่กำลังรักษา และคนที่มีน้ำหนักเกิน หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือว่าค่า บี เอ็ม ไอ สูงมากกว่า สามสิบห้า และกลุ่มคนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนอกจากนี้อาจจะมีกลุ่มบุคลากรอื่นที่ต้องทำงานในการรับมือกับการคัดกรองคนเข้าประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงเช่นกัน
ในส่วนของประชาชนทั่วไปเองคงคงต้อง ดูคนที่หกสิบปีขึ้นไปนะครับเขาก็จะเป็นคนกลุ่มแรก สำหรับการเตรียมตัวแน่นอนว่า ก็คงมีการแจ้งนะครับเมื่อวัคซีนมาถึง ตั้งแต่เรื่องการลงทะเบียนนะครับ ว่าเรามีคุณสมบัติตามที่ได้กำหนด แล้วก็นัดหมายกับสถานพยาบาลที่จะไปรับการฉีดนะครับซึ่งอันนั้นจะมีการ แจ้งมาจากทางส่วนกลางที่เขาจัดการเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับอาจจะ ลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับหรืออาจจะเป็นการลงทะเบียน ผ่านทางโรงพยาบาลเนาะกรณีบางท่านอาจจะไม่ได้มีสมาร์ทโฟนที่ที่ได้ใช้นะครับก็ คงน่าจะเร็วๆเร็วๆนี้นะครับ
ส่วนความกังวลว่าวัคซีนตัวนี้จะมีผลข้างเคียงหรือไม่ ตามข้อเท็จจริงปรากฏว่าการฉีดวัคซีนทุกชนิดอาจจะมีผลข้างเคียงเกิดขึ้น อย่างเช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่มีการฉีดเป็นประจำทุกปี ก็มีอาการที่เกิดขึ้น อย่างเช่นมีไข้ ตรงจุดที่ฉีดวัคซีนก็อาจจะมีอาการปวดบวมแดง รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว ซึ่งเป็นผลข้างเคียงของวัคซีนกับภูมิต้านทานของร่างกายแต่ละคน
แต่ต้องย้ำว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมีประโยชน์แน่นอนนะครับมากกว่าการที่จะไม่ได้ฉีดนะครับก็แน่นอนว่าการฉีดวัคซีนซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องย้ำอีกทีเนาะมันเป็นวัคซีนใหม่ จะป้องกันได้เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอันนี้ก็ยังต้องดูคำตอบต่อต้องต้องรอการศึกษาต่อไปนะครับ แต่แน่นอนว่าการฉีดเข้ามาเนี่ยก็จะลดความรุนแรงแน่นอนนะครับอย่างเช่นคนที่จะป่วยหนักก็เป็นอาการป่วยไม่มากนะครับอาจจะเป็นการป่วยที่ไม่มีอาการก็ได้นะครับซึ่ง คงต้อง รอการ ฉีดแล้วเราติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะครับแต่ต้องขอย้ำว่าการฉีดเนี่ยจะได้ประโยชน์มากกว่าการไม่ฉีดแน่นอนครับ
ในกลุ่มที่ยังไม่มีการศึกษาหรือว่าทดลองมากพอเรื่องของการรับวัคซีนทั้งในกลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและกลุ่มสตรีมีครรภ์ยังต้องเลี่ยงการรับวัคซีนไปก่อนในระยะแรก สิ่งสำคัญในการป้องกันโรคติดต่อก็คือการปฏิบัติตามคำแนะนำตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด นอกจากเรื่องของวัคซีนแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ยังคงต้องปฏิบัติกันอยู่ต่อไปก็คือเรื่องของระมัดระวังป้องกันตนเองให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเว้นระยะห่างการสวมหน้ากากอนามัยในสถานที่สาธารณะและที่สำคัญคือการเลี่ยงจุดเสี่ยงจุดสัมผัสต่างๆหากเลี่ยงไม่ได้ก็ควรที่จะล้างมือบ่อยๆก็จะเป็นวิธีในการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า และเชื้อโรคอื่นๆได้เป็นอย่างดีนะครับและทั้งหมดก็คือสุพัฒน์ชัดทุกข่าววันนี้แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ